รู้เลยเหรอใช่เลยที่อย่างบูอ่ะไม่ชอบอ่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ เอิงเอยบอกสิเอิงเอยจะไปไหน
วันนี้โอ้ยเจ็บขา
วันนี้เอิงเอยมาพามาดูอะไร
วันนี้นะคะมาดู
วันนี้เอิงเอยพามาดู มาดูที่ฮอนด้าค่ะ ดูเขาจัด
Honda Sri Ayuddhaya
อ่าโอเค เขาจัดอะไรนะลูกเขาจัดอะไรนะ
จัดของเล่น
จัดของเล่นอันไหนไล่ดูซิอันไหนแนะนำซิ
นี่
โอ้โห มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
มีแฮมเบอร์เกอร์เค้ก
แฮมเบอร์เกอ
แล้วก็แฮมเบอร์
ร์
โดนัท
แล้วก็ส้มโดนัท
ส้ม
แล้วก็อันนี้ขนมปัง
อันนี้เบอร์เกอร์
ขนมปัง หอมไหมเบอร์เกอร์หอมไหมดมดูสิ
นี่
ดอกกุหลาบ
ซูชิ
โอ้
ซูชิ
ซูช
แล้วก็มีเนื้อด้วย
ิ
แล้วก็มีสเต็ก
นมด้วย
โอ้
มีนมด้วย
เยอะเลย
โอชิไม่ใช่นม แล้วก็แซลมอน
นี่
แล้วก็เนื้อหมูสามชั้น
มีจานด้วย
โอเคจานหรือถ้วยเฟรนช์ฟราย
มีเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายมี 22 รวมกับอันนี้ด้วย
โอ้
อันนี้เป็นขนมปังที่ชอบมากมันนิ่ม
อันนี้เนียนมีเนื้อด้วยมีเนื้อด้วย
อ๋อมีเนื้อด้วยนิ่มไหมนิ่มไหม
อันนี้มันนิ่มมากลองจับเนื้อด้วย
โอเค มีแซลมอนไหนแซลมอนอยู่ไหน
เออ เออลองจับอันนี้ดิ อันนี้นุ่มนะ อันนี้นุ่ม
ไหนแซลมอนแซลมอนอยู่ไหนลูกแซลมอน
แซลมอน
นี่ไง
แซลมอน โอ้โ
แซลมอนกับหมูสาม
หมด
ห
ชั้น
แล้ว
ไหนไปชมรถสิ ไหนพาไปชมรถซิคันที่หนึ่งอยู่ไหนนะ ไหนดูดิคันที่หนึ่งเขาจัดยังไงสวยไหมไหนพาคุณแม่ไปดูหน่อยสิ
มาเร็ว มาเร็ว
อ่าไหนไหน
นี่คันที่หนึ่งอยู่นี่
ไหน
ไม่ใช่ อันนี้คันที่เจ็ด
โอ้เดี๋ยวดูคันที่หนึ่ง CRV นะคะ นี่คือคันที่หนึ่งรถแบบสวยมากค่ะสวยมากเลย
เหมือนไปไปแบบกันไปอีกแบบ
มันมีที่นั่งด้วย
โอ้โห
มีช้าง
นี่เธอ
นี่จ้า อันนี้ให้
ดู
เค
มีคะแนนสิบคะแนนนะ
เสือ
มีสิบคะแนนรถคันนี้จะให้กี่คะแนน
สิบคะแนนเลย
สิบคะแนน
อ๋อสิบคะแนนสำหรับการจัดสวยนี่เขาจัดเป็นธีมอะไรลูก
มีนกด้วย
มีป่า
ธีมป่า
นี่มีนกด้วยนะเจ๊
มีอะไรนะลูกมีอะไร มีนก นกสีเหลือง
มีหมวกด้วย
มีหมวกด้วย
ไป
โอ้โห พี่เขาจัดสวยอ่าคันที่สองเป็นฮาโลวีน กลัวไหมผีหลอกไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัว
อ่าไม่กลัวเลย
มีประคองแมว
เฮ้ย
แมงมุม
มีแมวมีฟักทอง
แมงมุม
แล้วก็
อุ้ยดูดิแมงมุม เออ
ยายแมงมุม
กลัวไหมลูกกลัวไหม
ไม่กลัว
มันไม่กลัว
อ่ะคันนี้ให้กี่คะแนนนะเต็มสิบคะแนน
สิบ
สิบคะแนน
สิบเอ็ดคะแนน
เออเขามีเต็มสิบเธอจะให้สิบเอ็ดคะแนน
อันนี้ ถ้าใครเลือกคันที่สามก็จะ
เออคันที่สามเขาแถมกระจกด้วย
สาม นี่
เออดูสิเขาเขียนว่าไง เขียนว่าไง
อันที่สามนะ
อ่านสิอ่านสิรักแท้สะท้อนใน
นี่ รถในแววตาไม่ใช่แค่ในกระจก
สวย ในรถ เลโก้รถสีดำ
โอ้
ดอกไม้
นี่เป็นกระจกนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นงานแต่ง
หัวใจ
เออสวยมาก
เป็นงานแต่งของ วันนี้มีตรง
ใช่ อันนี้เป็นธีมอะไรนะลูกธีมอะไรนะ
มีผีเสื้อ ผีเสื้อ ธีมแบบงานแต่ง
อ๋อ รถคันนี้เหมาะสำหรับใช้กับงานแต่งใช่ไหมลูก
นี่งานแต่งชัดๆเลยมีรูปด้วย
โอ้ สวยจังเลย ดูดิคันที่สาม
เป็นกระจกแต่ไป
คันนี้ให้กี่คะแน
พูดตา ให้
น
สิบเอ็ดเลยค่ะ
สิบ
แล้วก็สิบสองค่ะ
สิบ สิบคะแนนให้สิบเอ็ดคะแนนให้ คันนี้เขาจัดธีมเลยลูก
เขาจัดเป็นห้องข้างในรถเลย
อ๋อ เป็นแคมปิ้งใช่ไหมคันนี้เป็นแคมปิ้งหรือเปล่า
นี่
อย่าเพิ่งไปสิ
เป้
ไปดูคันนี้ก่อนเขาให้ทำอะไร โอ้โหเขาเป็นแคมปิ้งเอาเดี๋ยวขึ้นไปดูซิขึ้นไปไหมน้องขึ้นไปไหม
เขา พี่
ขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้
อืมไหนพี่เอิงเอยลองขึ้นซิขึ้นได้ไหม
เออเออลองขึ้นดิ
พี่เอิงเอยอยากได้ไหมคันนี้โอ้โอ้โอ้พี่เอิงเอยขาไม่ถึง โอ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ก็ไม่ต้องขึ้น
เอออย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบว่า
พี่เอิงเอยเดี๋ยวตก
อันนี้ให้สิบสามเลย
โอ
จะให้
้ คะแนนเต็มสิบให้สิบสามเลยเหรอคะ
จะให้สิบสาม
โอเคไปไหน ทะเลว้าวไหนโยนลูกบอลขึ้นสิลูกโยนลูกบอลขึ้น นี่ไงธีมทะเลของจริงว้าวไหน
ไม่ใช่ปลาฉลาม
คืออะไร
ไม่ใช่ปลาฉลาม
แมวหรือเปล่า แมวหรือเปล่า
มีตุ๊กมีเอ่อน้องหมีกำลังดูชายหาดอยู่
เออน้องหมี
มีลูกบอล
อืม
กล้วย มีครีมกันแดดด้วย มี มีดอกไม้ ดอกดอกไม้จันทร์
สวยไหมลูกสวยไหม
สวยค่ะ
ธีมนี้เป็นธีมอะไรนะ
ให้ยี่สิบเลย
ธีมนี้เป็นธีมเที่ยวทะเล คะแนนเต็มสิบให้ยี่สิบเลย
คันที่หกคันที่หกเป็นธีม
นี่มีน้องหมา
เอ่อปั๊มน้ำมัน
ธีมปั๊มน้ำมัน EV
มีหุ่นยนต์หมาด้วยอีก
อ๋อ มีแผงโซลาร์เซลล์ด้วย ใช่เหรอ ไม่ใช่ธีมอวกาศเหรอลูก
ไม่ใช่ธีมอวกาศเป็นปั๊มน้ำมันมันเกี่ยวกับปั๊มน้ำมัน
อ๋อ อ๋อ เป็นแบบรถชาร์จไฟใช่ไหมลูกอ๋อ
ใช่ ให้
เป็นธีมเพื่อโลกใช่ไหม
ยี่สิบ ต่อไปคันที่เจ็ด
คันที่เจ็ดอู้ห
เป็นแคมปิ้งเหมือูนกันแต่เป็นแต่เป็นธีมขนมหวาน
เป็นธีมขนมหวาน อ๋อ อันนี้แบบไปเที่ยวในสวนหรือเปล่าลูก
คะ
อันนี้ธีมเหมือนไปเที่ยวในสวนหรือเปล่า เหมือนไปนั่งกินข้าวนอกบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีเขียนด้วย C I T Y
โอ้ city อันนี้ city
ให้อันนี้ให้ยี่สิบไปเลย
ให้ยี่สิบไปเลย สวยไหมล่ะ คันที่เจ็ดละลูก
คันที่เจ็ดอันนี้
อันนี้เหรออันนี้คันที่สิบเอ็ดอ๋อ
อันนี้คันที่แปดคันที่แปดเป็นสระน้ำทะเล
คันที่แปด เป็นทะเล อ๋อมีกระเป๋าเดินทางด้วย
เป็นเป็นรูปหอยเปลือกหอยด้วย
โอ้สวยนะเนี่ย
สวยมากเลย
คันที่เก้าแล้วลูกคันที่เก้า
คันที่เก้าเป็นกระต่ายน้อย
อันนี้คันที่สิบลูก ที่เก้าอยู่นู่น
อันที่เก้าอยู่นี่
เอาคันที่เก้าอยู่นี่
คันที่เก้า
คันที่เก้าเป็นแบบรถแข่ง
อ๋อซีวิกเป็นรถแข่ง
คันที่สิบเป็นของพี่กี้นี่
คันที่สิบ
กระต่ายชอบมากเลย
โอ้ คันที่สิบสวยมาก
ให้ยี่สิบไปเลย
ให้ยี่สิบไปเลยชอบซีว
คันที่สิบิเอ็ดของพี่โจ
ก คันที่สิบเอ็ดของพี่โจ
ตีมธรรมดาหน่อยตีมธรรมตีมธรรมดาหน่อยแต่ด้านหลังเป็น
ใช่ไหมอะเดี๋ยวดูข้างในรถดีกว่า
ตรงนู้นด้วย
โอ้โห
โอ้
ว้าวไหมลูกว้าวไหม
กระติกน้ำกระติกน้ำน้ำแข็งไม่ละลายเลย
ใช่ไหมน้ำแข็งไม่ละลายเลย
ข้างหลังกันเถอะ
อุ
ให้ยี่สิบไปเลย้ฮะ
ยเอ้ยมาดูซิไหนดูคันนี้ คันที่สิบเอ็ด
หนึ่งศูนย์ศูนย์ไปเลย
หนึ่งศูนย์ศูนย์ไปเลย
ส่วนสูงน่าแสดงว่า
อ่าไหนชอบคันไหนมากที่สุดทั้งหมดสิบเอ็ดคัน
นี่
หนูชอบอ่า
เอ้ยชอบคนนี้
ตรง หนูชอบตรง
ชอบคันไหนลูก
ไม่ชอบ
เอ่อขนมหวานอ่ะกับ
คันนี้ขนมหวานเหรอลูก
แคมปิ้ง
แถวแคมปิ้งใช่ไหม
แล้วก็ทะเล ทะเลแล้วก็กระต่าย
เออ นี่เด็กจะชอบแบบนี้ค่ะ
ชอบสิ่ง
เป็นวิวแบบแคมปิ้ง
ไม่ชอบคันที่สิบแล้วก็ แล้วก็นี่
คันคันที่เท่าไหร่
นี่
อันนี้คันที่เท่าไหร่บอกสิ
คันที่เจ็ด
คันที่เจ็ดแล้วก็คันที่สิบ
อ๋อ
คันพี่เลือกคันที่สิบกับคันที่เจ็ดแล้วก็คันที่สาม
อืม ค่ะ
เอ้ยสี่ดิแล้วก็คันที่ห้า
โอ้ มีแต่คันสวยๆนะลูกดูดิ โอ้โหดูเขาจัดเต็มเลย
คันที่สวยเลือกไม่ถูกเลย
อ่าไหนบอกพี่ๆสิ
แล้วชิงช้าล่ะ
บอกพี่ๆสิ บอกพี่ๆอ่าไหนบอกพี่ๆสิสนใจไหมไหนไหน
เอ้ยชิงช้าไม่เกี่ยว
พี่พี่ๆสนใจไหม
สนใจให้มาดูที่ไหน
มาเต้นกันเลย
มาที่ Honda Sri Ayuddhaya เลยครับ
มาเต้นกันหน่อยสิ
อ่า ถ้าสนใจมาที่ไหนนะเอาไปยืนตรงที่สวยๆหน่อยเอาไป
ไปที่ Honda Sri Ayuddhaya
นี่มีตัวให้เราด้วย
โอ้ย อ่า มีโต๊ะให้ด้วย โต๊ะเพื่ออะไร เพื่อรับแขกเหรอลูก
สามารถรับรถ
มีลูกโป่ง
รับรถ เอาไว้โต๊ะสำหรับรอรับรถ
รับลูกค้า
เออ ดูสิ ใหญ่โตมโหฬารเลย
แล้วก็จะมี มีอะไรทุกอย่าง
ดูตรงนี้ก็จะเป็นที่รองรับลูกค้านะคะ เวลาลูกค้าเขามาดูรถ แต่ช่วงนี้เขาน่าจะเป็นการจัดการแข่งมั้งคะว่ารถแต่ละคันใช้เหมาะสมกับ อ่าการไปเที่ยวประเภทไหนอย่างนี้หรือเปล่า คือปกติมาก็ไม่เคยเห็นนะว่าจะมาจัดแบบนี้แต่มาครั้งนี้ก็คือเห็นจัด แต่รถแต่ละคันก็จะมีแต่คันสวยๆนะคะ แต่ว่าเด็กๆเขาก็จะชอบคันนี้ แต่ว่าแม่ก็ชอบคันนี้นะพี่ๆดู อือหือ ดูดอกสิ สวยมาก สวยมากเลยค่ะเนี่ย
ตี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 
นี่
ไปที่ตัวเอง อุ้ยอย่าเตะอย่าเตะไถไถ
โอเค อันนี้ไปยืนไปยืนยืนอยู่กับหมีซิแล้วก็ bye bye เลยๆโอเค
บ๊ายบาย
ทางนี้สิหันหน้ามาทางนี้สิ
บาย
bye bye โอ้